เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
เรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันในโซเชียลมีการถกเถียงและมีการทักถามกันขึ้นมาเยอะมากๆเรื่องของน้องบอมธนิน
อืม อ่า
มีการโพสต์ข้อความเขาชมขา
ครับ
ในข้อความเนี่ยน้องบอมเนี่ยเขามีการโพสต์ระบุแบบชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนป้องกันโควิด -19 มีการโพสต์ข้อความบอกว่าผมได้รับการติดต่อให้ไปฉีดวัคซีนซิโนแวค
อืม อ่า
เมื่อ 5-6 วันก่อน ผมตัดสินใจปฏิเสธ
อ่า
เพราะมั่นใจว่ายังมีบุคคลโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์
ครับ
ที่ยังต้องทำงานสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงต้องการวัคซีนมากกว่าผมแม้ว่าจะเป็นแค่2โดสแต่ก็ขอให้นะเป็นคนที่จำเป็นได้รับวัคซีนไปก่อนน้องบอมบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากนั้นชาวโซเชียลก็เข้ามาถามเข้ามาแสดงความคิดเห็นเข้ามาแสดงความเขาเรียกว่าแสดงเขาเรียกอะไรแสดงทัศนคติที่แตกต่างกันออกไป
อืม อ่า อ่า
บางคนบอกว่านี่ไงมันคืออภิสิทธิ์ของดารานักแสดงที่ดารานักแสดงจะต้องได้ก่อนมีคนติดต่อไปเพื่อให้ไปฉีดวัคซีนเพื่อทำการโปรโมทประชาสัมพันธ์
อ๋อ
หรือเปล่า นะคะรวมไปถึงบางคนก็บอกว่าอ๋อนี่ไงแล้วทำไมบอมต้องออกมาโพสต์แบบนี้ด้วยข้อความเหล่านี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องออกมาโพสต์หรือไม่นะความคิดเห็นหลายๆคนเนี่ยแตกต่างกันในเรื่องของ
อืม
การฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนนั่นเองอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าดารานักแสดงเขาจะไปฉีดและดารานักแสดงเขารีวิว
ครับ อืม
แต่ตัวเราค่ะคุณผู้ชมขาเป็นคนที่คิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะเองว่าวัคซีนตัวนี้ดีหรือไม่ดีระหว่างซิโนแวคกับแอสตราเซเนกาตัวไหนเราอยากฉีดตัวไหนนะเราก็เลือกเอาในแบบฉบับที่ถูกจริตเราหรือในแบบฉบับที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมกับวัคซีนตัวนี้ศึกษาหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนซึ่งบ้านเราตอนนี้มีอยู่2ตัว
อืม เออ อ่า
แต่ในอนาคตค่ะอาจจะมีวัคซีนอีกหลากหลายยี่ห้อตามมา
วัคซีนทางเลือกนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องฉีดวัคซีนเพราะว่าสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศของเรา
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับ
นี่ฉีดอยู่เหมือนกันเมื่อเช้าก็ฉีดมา
ฉีดไหม ฉีดอะไร
ฉีดเป็นวัคซีน
พิษสุนัข
ทิพย์วัคซีนทิพย์
<laughs>
วัคซีนทิพย์ฉีดมาแล้วฉีดมาเรียบร้อยแล้วก็แบบเฮ้ยแกฉันมีวัคซีนฉีดแล้วเป็นวัคซีนทิพย์
อ๋อ เออเออเออ เออ
แล้วก็ไปใช้ชีวิตก็ไม่ประมาทนะคุณผู้ชม
เออ
กลับบ้านเดี๋ยวก็ฉีดอีกเข็มหนึ่งเป็นวัค
ไม่ประมาทกาดอย่าตกต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วย
ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นะครับ
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS